สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเตือนภัยนะคะสำหรับคนที่ดูช่องดาวบ้านนานะคะ แล้วก็มีคนบอกว่าดาวไปเจอมาในเพจก็คือเขาบอกว่า ซื้อขายช่อง YouTube นะคะ ช่องดาวบ้านนาเอาช่องดาวไปขายเลยนะคะ ก็คือจริงๆเนี่ยดาวไม่มีความคิดที่จะขายช่องนี้นะคะ ช่องนี้ที่เป็นช่องที่ดาวคือเราทำแล้วดาวชอบมากเราทำทุกวันอยู่แล้วนะคะ ไม่ขายแน่นอนค่ะ ถ้าไปหลงเชื่อเนี่ยอาจจะโอนเงินให้พวกมิจฉาชีพนะคะ อย่าไปหลงเชื่อเลยนะคะ และถ้าใครเจอเนี่ยก็มาแจ้งที่ดาวได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปจัดการเองค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือช่องนี้เนี่ยเป็นช่องหลักของดาว แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งที่เราทำก็คือช่องบ้านนอกชิวๆก็มีคนมาถามดาวเหมือนกัน ช่องนั้นดาวก็ทำไว้เหมือนกันนะคะ เป็นสองช่องแต่ถ้าลงหลักๆก็คือที่ช่องนี้ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมพบเจอนะคะ ก็อย่าไปหลงเชื่อพวกมิจฉาชีพแบบนั้นนะคะ แล้วก็ ช่องนี้ไม่ขายแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะ